สวัสดีค่ะพี่น้อง ช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ค่ะ มื้อนี้เมนูอาหารจ้ะพี่น้อง เมนูอาหารจะก้อยไข่มดแดงจ้ะพี่น้อง ไข่มดแดง ปีนี้ได้กินครั้งแรกจ้ะพี่น้อง จะก้อยไข่มดแดง มาเบิ่งเครื่องปรุงจ้ะพี่น้อง หอมแดงซอย พริกสดซอย หอม ข้าวคั่ว นี่ข้าวคั่ว ตำบ่แหลก มาปรุงกันเลยจ้ะพี่น้อง เครื่องปรุงก็จะมี ใส่หอมจ้ะ ใส่พริกสด หอมแดงซอย ข้าวคั่ว แม่มดแดงออก ใส่ชูรส ชูรสจ้ะพี่น้อง มดแดงเปรี้ยวอยู่แล้ว ใส่น้ำบักนาวน้อยๆ จ้ะพี่น้อง น้ำมะนาวราดนิดๆ ใส่น้ำปลาร้าน้อยๆ จ้ะ
โดเนี่ย
ใส่น้ำปลาร้านิดๆ
ไม่ได้เขาอีกเรื่องแหละ
ก้อยไข่มดแดง น้ำปลา ซาวๆ เลยจ้ะพี่น้อง เอาข้าวคั่วใส่ให้เบิด ใส่ข้าวคั่วให้หมดเลย ชงให้เข้ากันจ้ะพี่น้อง เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม ปีนี้ได้กินครั้งแรกจ้ะพี่น้อง เอาหอมโรยลงไปอีกเลยจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง ก้อยไข่มดแดง ยำไข่มดแดงจ้ะ มากินนำกันจ้ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะ ฝากด้วยค่ะ ช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official วันนี้เมนูยำไข่มดแดง มาแซ่บๆ นำกันจ้ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ